นะครับ นี่ก็เราก็เตรียมตัวกินข้าวกันก่อนนะครับ
เอาแล้ว
เตรียมตัวกินข้าว น้องพลอยน้องตองเล่นกันอยู่นะครับ
หมึกกรุบ หมึกกรุบ โค้งออก
สีแดง มันโค้งออกไหม
ไม่ออก
หมึกตึ๊ดตื้อ
เอาอีกไหมจ๊ะ
ใจใจ
ปลาหมึกก่อน
เป็ดเหลือ
เป็นปลาหมึก
โอ้ กินเห็ด กินในไก่สิ มีไก่
กินข้าวไปก่อน
ไก่ ไก่ ไก่
มีไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
พริกน้อยๆ ไปทางเดียวเรา
ไก่ ไก่ ไก่
กินแล้วบอก
อ้วน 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 ไม่ได้ยินได้นะ หูโน่เดี๋ยวพัด
มันอร่อย
เว้าดังๆ
เออ
ก็แล้วเราเธอก็ได้ยิน
เด็กน้อยจะพูดได้อะ ตอนอายุกี่เดือน
12 ปี
อันนี้
24 เดือน
อันนี้น้องจะ
2 ปี 6 เดือน
2 ปี
ปี 6 เดือน
อ๋อ
อินอันนั้นมันจะปีละ
วันกุ๊บ
ลูกน้อง
วันกุ๊บ เออ
เปรี้ยวเหรอ
เออ
3 ปี
3 มันไปอยู่คนเลยบ่
ยมยมยม
เลิกกันมา
เว้าจ้อยๆ มัน
ให้อะเหรอ ให้
จ้อยๆ
มันอยากกินนะแต่มันเผ็ด
น้องอะไรนะ
มันเผ็ด
น้องอะไรนะ
น้องแอดมิน
ชื่อมันนะ โอ้
ใช่
อันนี้สุกนะจ๊ะ อันนี้สุก
เอาบรอกโคลีตก
แจ่วสุกนะคะเนี่ย ไม่ใช่แจ่ว
สุกเหรอ
สุกแล้ว จำได้
เรื่องแล้วมะเขือไปแหละ
ยัง มาแล้ว เปิดแล้ว จำแจ่วกับไก่ หมดตายค่ากองขึ้นพูนเลย เอาไป
โอ้โห
กิน
กินข้าวแม่ กินข้าว
เออ เคยกินข้าวก่อน
กินข้าวกับน้องตอง เร็ว กินเลย กินเลยข้าวนี่ เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวกินข้าวค่อยเล่น กินข้าวค่อยเล่น
จ้า
กินได้บ่อยู่
กินได้ เอ๊ะ มันเผ็ด
น้องกินไม่ได้นะ
เคยดูว่าเจ้าจะกิน มันเห็นได้เห็นเจ้าอยู่ข้างน้องคิดนะเจ้าเลยต้องเอาลงน้ำก่อน
เล็กมันก็กินได้
ได้
กินตำมันก็ได้ เอากินผักเนี่ยไอ้บ่กินอาหารเนี่ยนะไม่ฟ้ากินไม่ค่อยกิน
ถ้าเขามากินข้าวอิ่มก็เห็นมันเดียวก็เคย
ยากินผัก
กินข้าวก่อนนะแล้วค่อยกินเนาะ
เออ
นะกินข้าวก่อน
พี่ก็จะกินด้วยนะ
โอ้โห รสชาติไม่เหมือนกันเลยนะตอง
ใช่ สีแดงมันจะอะไรนะ
อร่อย
มันกลิ่นเหมือน
น้องตองน้องพลอยกินข้าวเลยเนาะข้าวเลย
กินมาค่ะ
เลย
จด
โอ้ย
เออดอกมึง
นะ
น้อง
เออ
ไม่มันใหญ่ตัวไปเลยก็ปุ๊บ
อร่อย ฉลาดนะ งานตูดปุ๊บเลย
หนังคือหนัง
กินข้าวเลย
แต่ตัวฉันชอบสีเหลืองมากกว่ามัน
อร่อย
แล้ว
มันหอมเครื่องเทศ
จำดิ
ข้าวก็ชอบ
อันนี้มันจะกลิ่นเหมือนกระเทียม
จำ
เปรี้ยวๆ
จำจำหมกพริกเผ็ด
ข้าวชอบสีเหลืองแต่ว่า
ข้าวแกงเออ
สีเหลืองอ่ะมันใส่สีแดงมันจะได้มีกลิ่นรส
แม่
ก็จะเปรี้ยวเหมือน
ไม่กินมะพร้าวนี่
ชอบสีแดงเพราะมันเปรี้ยว
แม่ ไม่กินมะพร้าว ฮะ
ยาย ไม่กินบอกเขา
เปิดอะไร
เจ้าหั่นละ ไม่กินมะพร้าวมากินเลย
กินข้าว น่ะ ลงแห้งดังๆนะ
อิ่มแล้ว
บอกเคย
เรากินข้าวก่อน
โอ้ยจิ้มไก่
อืม
อะไร
หมาหมา
อะไรมา ให้เห็นว่าอูเอฟแบบนี้นะ
บัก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 
ก็อูแล้วอะ
เอ๊ะตามนะ
ข้าว
แน่
ข้าวบ่มี
แม่เรามันไง
แน่
นอนก็
เห็นมันจะดีน้ำมันนะเขาไปเจอมันก็ยังตาม
ควันบ่เฮ้ยควันแล้ว โอ้ยไฟก็มีลูกจะเกิด
ควันควัน
ควันกุ๊บเอ้า เฮ้ยควันกุ๊บเลยเพลอนี่น่ะ
ตับบาง
นะนั่งลงมานี่นั่งลงเออ
เก่งจังเลย
กินไข่อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่ก่อน
กินได้บรอกโคลีมัน
น้ำปลาใส่ก่อน
เอาไก่
เนี่ยน้ำมันเค็มเจ้อน้ำปลามันเฮ้ยนะเจ้อนะ
อันนี้แล้วแห่งเสียบ
อันนี้มันเค็ม เผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บอ้าวกินข้าวบาทนี้ บัดนี้กินข้าวนะ
มันเป็นซีอิ๊วขาว
สวัสดี FC ใจดีทุกท่านนะครับมากินข้าวเช้านะครับ
ไม่ใช่น้ำปลา
วันนี้กินข้าวน้องตองน้องพลอยด้วย
มันไม่เช้าละ3 โมง4
นะครับ
โมงละ
เช้าสำหรับเรา เราจะกินข้าวประมาณนี้ อุ้ย
ด้วย
อุ้ยกำเลยบ่เฮ้ย เบิ่ง เอ้ย จึมบุยจึมบุยเบิ่ง
มึงน้องเอ็ดมืออะ
นะกิน
ไม่เอ็นไม่มีอะไรมาเลย
เอาข้าวนี่
นะ ตลก
จำเลยจำนะก็รู้อยู่หนังแล้วตักกันน้องตอง
เวลาหนังก็ไม่ได้
พี่ไม่พี่
เวลาหนังก็ไม่ได้หนังธรรมดาเลยหนังตุ๊บหนังตุ๊บหนังตุ๊บ
นะหนังลงเร็ว
นั่งนั่งกินข้าวแล้ว
นั่งลง
เอา
ไม่อินไม่กินแล้วป่ะ ไม่กินแล้วป่ะ
ยำยำดีๆอ่ะ
เอามันอมไว้
มันจะ
เอา
อย่าไปหาแม่อย่าไปหาแม่
ไม่ทำได้
โอ้ยอย่าหาเมะนะ เอาเข้ากิน
นั่งลง
โอ้ยมีแต่เพลือนี่ง่า ง่าบ่เนี่ย
งาอะไร
เอาคือลำดับ
งาไก่อบงา
ไออบงาไหม
เขานึ่งมดเชื่อเนาะ
เออ
ว่า เออคือลำดับ
ไก่อบงา พอเลยนี่เต็มงาป่ะ
ไหมเห็นว่ามดก็คือเมียวอ๋อจัง
เอาไปเผยแล้ว
เอ้า
เหรอ
เหนียวออกแล้วกินแล้วแหละเนาะ
ไปสิเลิก
เอา
มันตายอ่ะ นั่งลงอ่ะ
หมดมีประโยชน์
มีประโยชน์
เอาเลยเธอหมดกินพร้อม
มันยังโดนเก่ง
ตอนนี้จุกๆมา
แจ่วแจ่วมันเผ็ด
เรื่องว่าเจียวฮะ
แจ่วมันแซ่บนะ
แม่อูบอกว่ามันกินตำมะหุงได้
เออน่ะ
เออ
เอาจกเอาขาว
ตกเอาไว้เผ็ดนะอยู่ถ้วยนะ กินอยู่ถ้วยนะแจ่วนะ
จบไปแล้ว
มากินผักอีกแล้วกินผัก จำจำเลย
โน่นน่ะ เราจะจำเถอะ
จำ
โอ้ย
จำจำมาเถอะจำจำ
เอา
จำ
โหแล้วบัด
กินเธอหมดก่อนแล้วค่อยโห
จำแจ่ว
เอายับมาเป็นจนว่าเอา
พอพอ
โอ้เก่งเถอะบัดเนี่ยทำเลย
กิน ง่ายๆนะ
ทำเลย
มันจะ
เข้าในปากมันยังมีเหมือนซ้ำ
คือนั่นคืนนะคะอยู่ฝั่ง
มันอบไว้
อมไว้ผัว
แล้วคือ
มันที่เรียนเจียวครับ
ฮะตอนเป็นเนี่ย
ว้า
เอาเนี่ย
น้ำมะเขือ เอาร้านไข่
มาอีกเฮา
บูดแล้ว
มีบูดมา
ฟาง จนเหี่ยวเนาะ มันบ่ฉุกบ่
ถูก
อยากกินมาอึ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนั้น
อันนั้นปีกล้วย
อร่อยนะตอง
เหรอ
เออ
มันเหมือนกล้วยนึ่งเหรอ
ใช่
กล้วยหนึ่งเพื่อพากิน
กล้วย
อีพ่อพากินไง
ต้องกินตอนมันร้อนๆอร่อย
กล้วยนึ่งกระแซ่บ
ใครไม่เคยกิน
ต้องกินตอนร้อนๆเนี่ยอร่อย
จ้ำ
ถ้ากินทับปีกล้วย
เออแบบนั้นเลย
ป่นแซ่บ
เฮ้ยแน่นอน แซ่บไหน
ไม่แล้วแต่
แซ่บ
อ่ะพ่อมันกินยังไงกินให้ดู
เอ้าเอาปะเลย
กินผักนั่น
ยำพวก
กินให้ดูหน่อย
ที่เลย เรากินแล้วแซ่บกินเลยตัวให้
พ่อมันกินยังไง
กัดเข้าไปเลย
เออความนะ
กินให้ดูหน่อย
เออ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดมันอร่อยชิมเลย
ความรู้ใหม่
ตรงนี้ตรงอ่อนๆยิ่งอร่อย ตรงแก่ๆจะออกฝาดๆอันนั้นมันใหญ่เนาะมันก็กินอันนั้นน้อย
ตรงนี้เหรอ อันนี้เหรอ
เออกินเลย
ความรู้ใหม่ที่เพิ่งรู้ว่า
คือว่าเฮาก็อยู่บ้านนอกอยู่
เอาก็หนูเพิ่งรู้ไงปกติหนูไม่ได้กินปีกล้วย
ปีกล้วย
ปีกล้วย
ของบอกว่าคือ
นั่นน้องมันกิน
กินทุกอย่างทุกทางหน้า
ปลาจ้ะ
ปากว่า
ปะ
แล้วกินกับป่น ป่นปูป่นปลา กินน่ะอร่อยมากกินกับมันจะไม่ฝาด
ผักเนี่ย ผักผัก
กลับไปเลย กินเลย
กินเลย
กินเข้าไปเลย อ่ำ
กินดิบดีกว่า
อ่ำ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 อืมอร่อยนะ
กินดิบดีกว่า เอาจริง ก็ ว่าก็เคย
ผู้ต่อเมื่อไรกินอันนี้เขาเอ้ยนะพ่อเดี๋ยว
มาแปะ นำใช่ไหม
มาแปะ
แปะกระดูกต้นของคุณ
มันก็
นั่งลง
เอ้า
อะไร บอกนางลูกบอกลูกนาง
นี่
มันกินไม่ได้ละ
พูด
คือต่อ
ต่อไม่ผิดอะไรพ่อ
ยังไปทัวนี่ก็ได้ แล้วมันมีไข่ว่ะห้ามกิน
ให้มาหมุนพากันเด้อ
สบาย
เออ
ห้ามแบบ มาแล้วมาเอาขนมนะ
เออขอบคุณเลยค่ะ
นะครับ อันนี้ก็กินข้าวอยู่นะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ขอให้ FC ใจดีมีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตองตลอดนะครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ